นี่แกงส้มกูสเบอรี่ นี่ ใส่ปลาแซลมอนนะ เนี่ยกูสเบอรี่ ใช้แทนพวกมะขามอ่อน อร่อยอะ แกงส้มปลาแซลมอนนี่ปลาชิ้นใหญ่ๆ โอ้ยสะใจ มีองุ่นก็ใส่องุ่นด้วยนะ <laughs> โอ้ย มามามา แบบนี้กินข้าวสองจานอีกแน่เลย โอ้ย <coughs> ไปลองทำกันดูค่ะ เนี่ยกูสเบอรี่ ตอนที่มันแก่ๆอยู่นะ อร่อย เพิ่งลองแกง อือหือ ไปเก็บมาจากบ้านเพื่อน เดี๋ยวต้องส่งข้อความไปบอกเพื่อนแล้วว่ามันอร่อยมาก อร่อย ยังไงก็ไปลองทำกันกับเพื่อนๆ บ๊ายบาย อยู่ต่างแดนต้องรู้จัก ดัดแปลงเนาะ บ๊ายบาย